ทฤษฎีมหาทวีปแพนเจียเรื่องเล่าปริศนาจากอดีตกาล ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 335 ล้านปีก่อนทวีปต่างๆ บนโลกไม่ได้แยกจากกันเหมือนอย่างทุกวันนี้ พวกมันเคยรวมกันแผ่นดินขนาดใหญ่ที่เรียกว่าแพนเจียซึ่งแปลว่า แผ่นดินทั้งหมดในภาษากรีก นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าการรวมตัวของแพนเจียเกิดขึ้นจากการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก ซึ่งเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นอย่างช้าๆ แต่ทรงพลังตลอดระยะเวลาหลายล้านปี แพนเจียเป็นบ้านของสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิด ทั้งพืชและสัตว์ที่ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ การดำรงอยู่ของแพนเจียผลกระทบอย่างมากต่อสภาพภูมิอากาศของโลก พื้นที่ภายในทวีปมีลักษณะแห้งแล้ง และมีอุณหภูมิที่แตกต่างกันอย่างมาก ระหว่างฤดูร้อนและฤดูหนาว ในขณะที่บริเวณชายฝั่งทะเลมีสภาพอากาศที่ชุ่มชื้นกว่า นอกจากนี้ แพนเจียยังส่งผลต่อการกระจายตัวของสิ่งมีชีวิต สัตว์และพืชสามารถแพร่กระจายไปทั่วผืนแผ่นดินได้อย่างอิสระ ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนสายพันธุ์ระหว่างทวีปต่างๆ ที่ปัจจุบันแยกจากกันโดยมหาสมุทร เมื่อประมาณ 200 ล้านปีก่อนแพนเจียเริ่มแตกออกเป็นทวีปต่างๆ ที่เราเห็นในปัจจุบัน กระบวนการนี้เกิดขึ้นจากการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกอย่างต่อเนื่อง การแตกตัวของแพนเจียส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในสภาพภูมิอากาศและระบบนิเวศของโลก ทะเลและมหาสมุทรใหม่เกิดขึ้น ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการไหลเวียนของกระแสน้ำและลม ซึ่งส่งผลกระทบต่อสภาพอากาศทั่วโลก การแตกตัวของแพนเจียยังส่งผลต่อการกระจายตัวของสิ่งมีชีวิตอีกด้วย เมื่อทวีปต่างๆ แยกออกจากกัน สัตว์และพืชที่เคยอาศัยอยู่ร่วมกันก็ถูกแยกออกจากกันเช่นกัน ทำให้เกิดวิวัฒนาการที่แตกต่างกันในแต่ละทวีปตัวอย่างเช่น สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีกระเป๋าหน้าท้องที่พบในทวีปออสเตรเลีย วัฒนาการมาจากการแยกตัวของทวีปออสเตรเลียออกจากทวีปอื่นๆ ทฤษฎีมหาทวีปแพนเจียเป็นหนึ่งในทฤษฎีที่สำคัญที่สุดในทางธรณีวิทยา ช่วยให้เราเข้าใจถึงประวัติศาสตร์ของโลก และการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลาหลายล้านปี การศึกษาแพนเจียยังช่วยให้เราเข้าใจถึงการกระจายตัวของทรัพยากรธรรมชาติ เช่นน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ ซึ่งมักพบในบริเวณที่เคยเป็นชายฝั่งทะเลของแพนเจีย การทำความเข้าใจอดีตช่วยให้เราวางแผนสำหรับอนาคต และรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้นบนโลกของเราได้ดีขึ้น